ให้ได้นะคะขอให้ท่านพนมมือ นะคะใน การที่จะ ร่วม ถวายการต้อนรับองค์หลวงพ่อพระไสย นะคะเพียงแค่พนมมือเท่านั้นนะคะและจุดบริเวณที่คานหามนั้นจะ จุดบริเวณคานหามที่จะ กลับตัวนะก็คงจะต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะ หมวดน้อย สวัสดีค่ะ
สาธุคนหัวลุกเลยค่ะ
ทางด้านนี้ก็ได้นะคะ
โอ้ย
เก้าอี้หลวงตาทางด้านนี้ดีกว่านะคะจะใกล้ๆพัดลม ก็จะย้ายไปโดยอัตโนมัติ ไม่เป็นไรบอกเขาบอกว่า